ประวัติศาสตร์ บทที่ 4 ผลงานของบุคคลสำคัญในการสร้างสรรค์ชาติไทย 1. พระมหากษัตริย์ที่มีบทบาทในการสร้างสรรค์ชาติไทย พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ครองราชย์ พ.ศ. 1792 สมัยสุโขทัย พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ทรงเป็นผู้ก่อตั้งราชวงศ์พระร่วง แห่งราชอาณาจักรสุโขทัย พระนามเดิมคือพ่อขุนบางกลางหาว ได้ร่วมมือกับพ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองราช รวบรวมเหล่าคนไทยขับไล่เขมรออกจากเมืองสุโขทัย เป็นผลสำเร็จแล้วเสวยราชย์เป็นกษัตริย์อาณาจักรสุโขทัยเมื่อราว พ.ศ. 1792 ต่อมาทรงขยายอาณาจักรให้กว้างขวางและเจริญรุ่งเรืองขึ้น
พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ครองราชย์เมื่อ พ.ศ. 1822 ถึง 1841 สมัยสุโขทัย ทรงทำยุทธหัตถีกับขุนสามชนเจ้าเมืองถอด และขยายอาณาเขตออกไปอย่างกว้างขวางมากที่สุดในสมัยสุโขทัย ทรงประดิษฐ์อักษรไทยที่เรียกว่าลายสือไทย ทรงวางรากฐานของพระพุทธศาสนาในอาณาจักรสุโขทัย โปรดให้มีการจารึกเรื่องราวบางส่วนที่เกิดขึ้นลงในศิลาจารึก ทรงวางรูปแบบการปกครองแบบพ่อปกครองลูก โปรดให้สร้างพระแท่นมนังศิลาบาสน์สำหรับพระสงฆ์แสดงธรรมในวันธรรมสวนะ และเป็นที่ประทับอบรมสั่งสอนพระสกนิกร
พระมหาธรรมราชาที่ 1 ครองราชย์ พ.ศ. 1890 ถึง 1911 สมัยสุโขทัย ทรงรวบรวมอาณาจักรสุโขทัยให้เป็นปึกแผ่นขึ้นใหม่อีกครั้ง หลังจากที่เคยกว้างขวางมาแล้วในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงเผยแพร่แนวทางพระราชดำริทางการเมืองที่เรียกว่า การเมืองแบบธรรมราชา ทรงพระราชนิพนธ์ไตรภูมิพระร่วงหรือเตภูมิกถา อันวรรณกรรมที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 ครองราชย์ พ.ศ. 1893 ถึง 1912 สมัยอยุธยา ทรงสถาปนาราชวงศ์อู่ทองและกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีทรงนำรูปแบบการเมืองปกครองแบบจตุสดมภ์มาใช้ ทรงรับเอาลัทธิเทวราชา ที่กษัตริย์ทรงมีสถานะเป็นสมมุติเทพมาดัดแปลงให้สอดคล้องกับวัฒนธรรมไทย ทำให้พระมหากษัตริย์ได้กลายเป็นสถาบันการเมืองที่สำคัญและมั่นคงของไทยมาจนถึงปัจจุบัน
สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ครองราชย์เมื่อ พ.ศ. 1991 ถึง พ.ศ. 2031 สมัยอยุธยา ทรงปฏิรูปการปกครองแผ่นดินอาณาจักรอยุธยาครั้งใหญ่ ที่ได้กลายเป็นรากฐานปกครองอาณาจักรในสมัยต่อมา โปรดให้แต่งตั้งอัครเสนาบดีสองตำแหน่งคือ สมุหพระกลาโหม กับสมุหนายก และแบ่งหัวเมืองออกเป็นหัวเมืองชั้นในกับหัวเมืองชั้นนอก แบ่งหัวเมืองขนาดใหญ่เล็กตามลำดับความสำคัญ ทรงตรากฎมณเฑียรบาลขึ้นในราชสำนัก ทรงตราพระราชกำหนดหักดินา เป็นการจัดระเบียบสังคม ให้ทุกคนรู้สิทธิหน้าที่ที่รับผิดชอบ สมเด็จพระสุริโยทัย มีพระชนมายุระหว่าง พ.ศ. 2054 ถึง 2092 สมัยอยุธยา ทรงเป็นวีรสตรีที่กล้าหาญ ทรงสละพระชนม์ชีพในการปกป้องสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ผู้ทรงเป็นสวามีขณะทำยุทธหัตถีกับข้าศึก ทรงเป็นแบบอย่างของสตรีและอนุชนไทยรุ่นหลัง ในการแสดงความจงรักภักดี ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์และชาติบ้านเมือง สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ครองราชย์เมื่อ พ.ศ. 2133 ถึง 2148 สมัยอยุธยา ทรงประกาศอิสรภาพของกรุงศรีอยุธยา ทรงทำสงครามยุทธหัตถีกับสมเด็จพระมหาอุปราชา ทรงทำสงครามป้องกันราชอาณาจักรตลอดพระชนม์ชีพ ทำให้ราชอาณาจักรปลอดภัยและมั่นคง และเป็นที่คร้านคร้ามของข้าศึก ทำให้กรุงศรีอยุธยารอดพ้นจากการโจมตีของข้าศึกเป็นเวลานาน สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ครองราชย์เมื่อ พ.ศ. 2199 ถึง 2231 สมัยอยุธยา ทรงต้อนรับชาวต่างชาติที่เข้ามาทำการค้าขายกับอยุธยา เพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจ ทรงดำเนินพระบรมราโชบายด้านการต่างประเทศที่ชาญฉลาด ทำให้อยุธยารอดพ้นจากการคุกคามของชาติตะวันตก โปรดให้มีการแต่งหนังสือจินดามณี ซึ่งเป็นแบบเรียนหรือตำราเรียนเล่มแรก ทรงสนับสนุนและทรงพระราชนิพนธ์วรรณกรรมชื่อ สมุทรโรเสคำฉันท์ จนทำให้เกิดวรรณกรรมสำคัญๆ ขึ้นในสมัยของพระองค์เป็น
พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ครองราชย์เมื่อ พ.ศ. 2325 ถึง พ.ศ. 2352 สมัยรัตนโกสินทร์ ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี ทรงสถาปนาพระบรมราชจักรีวงศ์ ทรงมีพระปรีชาสามารถทางการรบ เช่น การทำสงครามเก้าทัพกับพม่า ทรงเป็นตัวอย่างของผู้ปกครองที่ธำรงไว้ซึ่งความยุติธรรม โปรดเกล้าให้ตรวจชำระกฎหมายขึ้นใหม่เรียกว่ากฎหมายสามดวง
พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ครองราชย์เมื่อ พ.ศ. 2352 ถึง พ.ศ. 2367 สมัยรัตนโกสินทร์ เสริมสร้างความมั่นคงทางการเมือง ปกป้องประเทศจากการรุกรานของพม่า พัฒนาเศรษฐกิจ สนับสนุนการค้าและการเพาะปลูก ส่งเสริมศิลปะและวัฒนธรรม สร้างสถาปัตยกรรมและสนับสนุนการแต่งคำประพันธ์ พิมพ์พระไตรปิฎก เริ่มการพิมพ์พระไตรปิฎกฉบับใหม่ เสริมสร้างกองทัพ ปรับปรุงกองทัพให้มีความพร้อม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ครองราชย์เมื่อ พ.ศ. 2367 ถึง 2394 สมัยรัตนโกสินทร์ เสริมสร้างความมั่นคงทางการเมือง ปรับปรุงการปกครองให้มีประสิทธิภาพ การปรับปรุงกองทัพ เสริมสร้างกองทัพให้ทันสมัย ส่งเสริมการค้า สนับสนุนการค้าต่างประเทศ พัฒนาการศึกษา ส่งเสริมการศึกษาและเผยแพร่ศาสนา บูรณสถาปัตยกรรม ปรับปรุงพระบรมราชวังและโครงการสำคัญ ความสัมพันธ์กับต่างชาติ เจรจารักษาความสัมพันธ์กับชาติตะวันตก
พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ครองราชย์ พ.ศ. 2394 ถึง 2411 สมัยรัตนโกสินทร์ ปฏิรูปการปกครอง ปรับปรุงระบบการปกครองและบริหารราชการแผ่นดิน ส่งเสริมการศึกษา จัดตั้งโรงเรียนและส่งเสริมการศึกษาสมัยใหม่ การติดต่อกับต่างประเทศ เปิดประเทศให้มีการติดต่อกับชาติตะวันตกและทำสนธิสัญญาต่างๆ พัฒนาเศรษฐกิจ ส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศและพัฒนาอุตสาหกรรม การพัฒนากองทัพ ปรับปรุงและพัฒนากองทัพให้ทันสมัย สนับสนุนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นำความรู้จากตะวันตกมาใช้ในประเทศ รักษาความอิสระ สามารถรักษาความเป็นอิสระของประเทศจากการคุกคามของชาติตะวันตก พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ครองราชย์ พ.ศ. 2394 ถึง 2411 สมัยรัตนโกสินทร์ ปฏิรูปการปกครอง ปรับปรุงระบบการปกครองและยกเลิกระบบทาส จัดตั้งระบบราชการที่ทันสมัย การศึกษา จัดตั้งโรงเรียนใหม่และส่งเสริมการศึกษาสำหรับประชาชน การพัฒนาเศรษฐกิจ ส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศและพัฒนาอุตสาหกรรม การพัฒนากองทัพ ปรับปรุงและเสริมสร้างกองทัพให้ทันสมัย การรักษาความเป็นอิสระ รักษาเอกราชจากการแทรกแซงของชาติตะวันตก การพัฒนาคมนาคม สร้างโครงสร้างพื้นฐาน เช่น การก่อสร้างทางรถไฟ และการพัฒนาโทรเลข ความสัมพันธ์กับต่างประเทศ ทำสนธิสัญญากับประเทศตะวันตกเพื่อปกป้องอำนาจและอธิปไตย
พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ครองราชย์เมื่อ พ.ศ. 2394 ถึง 2411 สมัยรัตนโกสินทร์ ปฏิรูปการปกครอง ทรงปฏิรูปการปกครองและยกระดับการบริหารราชการแผ่นดิน พัฒนากองทัพ ทรงปรับปรุงและพัฒนากองทัพให้ทันสมัย รวมทั้งการสร้างโรงเรียนนายทหาร ส่งเสริมการศึกษาสมัยใหม่ เช่น การจัดตั้งโรงเรียนประจำจังหวัดและส่งเสริมการศึกษาผู้หญิง พัฒนาเศรษฐกิจ ส่งเสริมพัฒนาอุตสาหกรรมและการค้าภายในประเทศ การสร้างความเจริญด้านสาธารณสุข ส่งเสริมสุขภาพของประชาชนและโรงพยาบาล พระราชกรณียกิจด้านศาสนา สนับสนุนการเผยแพร่พระพุทธศาสนาและสร้างวัดใหม่ๆ ความสัมพันธ์กับต่างประเทศ ทรงเสริมสร้างความสัมพันธ์กับประเทศตะวันตกและการพัฒนาเครือข่าย
พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ครองราชย์ พ.ศ. 2468 ถึง 2477 สมัยรัตนโกสินทร์ ปฏิรูปการปกครอง ทรงจัดตั้งรัฐธรรมนูญฉบับแรกของไทยในปี พ.ศ. 2475 และจัดตั้งระบบรัฐบาลประชาธิปไตย การเสริมสร้างความมั่นคง พยายามรักษาเสถียรภาพทางการเมืองในช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง การพัฒนาเศรษฐกิจ พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและสนับสนุนการค้าภายในประเทศ การบริหารราชการ ปรับปรุงการบริหารราชการแผ่นดินให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ความสัมพันธ์กับต่างประเทศ ทรงรักษาความสัมพันธ์กับประเทศต่างๆ โดยเฉพาะในช่วงวิกฤตสงครามโลกครั้งที่สอง การลาออกจากตำแหน่ง พระองค์ทรงสละราชสมบัติในปี พ.ศ. 2477 ท่ามกลางสถานการณ์ทางการเมืองที่ตรึงเครียด
พระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล ครองราชย์เมื่อ พ.ศ. 2477 ถึง พ.ศ. 2489 สมัยรัตนโกสินทร์ ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่ 8 แห่งราชวงศ์จักรี พระราชสมภพเมื่อวันที่ 20 กันยายน พ.ศ. 2468 ทรงเป็นพระโอรสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระพุทธเลิศหล้าลัย ทรงศึกษาในต่างประเทศและได้รับการศึกษาด้านการปกครอง ทรงขึ้นครองราชย์ในปี พ.ศ. 2477 หลังจากสวรรคตของพระราชบิดา ทรงเป็นกษัตริย์ในช่วงที่ประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงการเมืองหลายครั้ง พระองค์ทรงมีพระราชกรณียกิจในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม พระองค์สวรรคตเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พ.ศ. 2489 โดยมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการสวรรคต
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ครองราชย์ พ.ศ. 2489 ถึง 2559 สมัยรัตนโกสินทร์ ทรงขึ้นครองราชย์ในปี พ.ศ. 2489 หลังจากการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่ 9 แห่งราชวงศ์จักรี ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2470 ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ทรงมีพระราชกรณียกิจมากมายในด้านการพัฒนาเศรษฐกิจ การศึกษา การเกษตร และด้านสังคม ทรงได้รับการยกย่องในด้านความมุ่งมั่นในการพัฒนาประเทศและความใส่ใจประชาชน การดำรงตำแหน่งพระมหากษัตริย์ที่ครองราชย์ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย 70 ปี พระองค์สวรรคตในวันที่ 13 ตุลาคม พ.ศ. 2559 ทรงเป็นที่รักและความเคารพของประชาชนอย่างยิ่ง
2. พระบรมวงศานุวงศ์ที่มีบทบาทในการสร้างสรรค์ชาติไทย สมเด็จพระสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส มีพระชนมายุระหว่าง พ.ศ. 2403 ถึง พ.ศ. 2464 สมัยรัตนโกสินทร์ ทรงเป็นพระมหากษัตริย์และสมเด็จพระราชาคณะในสมัยรัตนโกสินทร์ ทรงเป็นพระราชโอรสของสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง หรือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กับพระราชมารดา หม่อมเจ้าเหมือน ทรงเป็นพระมหาสมณเจ้าในพระพุทธศาสนา และได้รับการยกย่องว่าเป็นนักปราชญ์ที่มีความรู้กว้างขวาง ทรงมีบทบาทในการปรับปรุงและพัฒนาพระพุทธศาสนาในไทย รวมถึงการพัฒนาศิลปะและวรรณกรรม ทรงเป็นผู้ที่มีความสำคัญในการวางรากฐานในการศึกษาและการสอนพระพุทธศาสนา พระชนมายุยาวถึง 61 ปี และสวรรคตเมื่อวันที่ 21 เมษายน พ.ศ. 2464
บรมวงศ์เธอกรมหลวงวงศาธิราชสนิท มีพระชนมายุระหว่าง พ.ศ. 2351 ถึง พ.ศ. 2414 สมัยรัตนโกสินทร์ ทรงเป็นพระราชโอรสของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ทรงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกรมหลวงวงศาธิราชสนิท ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญในราชสำนัก ทรงมีบทบาทสำคัญในด้านการปกครองและการทหาร โดยเฉพาะในช่วงต้นของรัชกาลที่ 3 ทรงมีความรู้ด้านการทหารและการปกครอง มีราชกรณียกิจหลายด้านที่มีคุณค่าต่อบ้านเมือง พระชนมายุยาวถึง 63 ปี และสวรรคตเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม พ.ศ. 2414 พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเทววงศ์วโรปการ มีพระชนมายุระหว่าง พ.ศ. 2401 ถึง 2466 สมัยรัตนโกสินทร์ ทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งกรมพระยาเทววงศ์วโรปการ ซึ่งเป็นตำแหน่งสำคัญในราชสำนัก ทรงมีบทบาทสำคัญในการปกครองและการทหาร รวมถึงการพัฒนางานด้านการบริหารหลายการ ทรงเป็นผู้นำที่มีความรู้และประสบการณ์ในด้านการทหารและการปกครอง พระชนมายุยาวถึง 65 ปี และสวรรคตเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2466
สมเด็จเจ้าฟ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ มีพระชนมายุระหว่าง พ.ศ. 2406 ถึง 2490 สมัยรัตนโกสินทร์ ทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ทรงดำรงตำแหน่งเจ้าฟ้ากรมพระยา และได้รับการยกย่องในด้านการปกครองและการบริหารราชการ ทรงเป็นบุคคลสำคัญในด้านการศึกษาและการพัฒนาวรรณคดีไทย โดยเฉพาะการสืบสานวัฒนธรรมไทยและประเพณีไทย ทรงมีผลงานด้านการศึกษาที่มีความสำคัญ เช่น การจัดตั้งโรงเรียนและการส่งเสริมการเรียนรู้ ทรงมีบทบาทในการพัฒนาระบบราชการและการบริหารในยุคสมัยนั้น พระชนมายุยาวถึง 84 ปี และสวรรคตเมื่อวันที่ 31 ธันวา พ.ศ. 2400
สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า มีพระชนมายุระหว่าง พ.ศ. 2405 ถึง พ.ศ. 2498 สมัยรัตนโกสินทร์ ทรงเป็นพระราชมารดาของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงเป็นพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า หรือพระมารดาของพระราชโอรสที่สำคัญของราชวงศ์จักรี ทรงมีบทบาทสำคัญในฐานะผู้สนับสนุนพระราชาและพระราชวงศ์ พระชนมายุยาวถึง 93 ปี และสวรรคตเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม พ.ศ. 2498 ทรงได้รับความเคารพและรักจากประชาชนในฐานะบุคคลสำคัญในราชสำนัก
ออกญาโกษาธิบดี ปาน มีอายุระหว่าง พ.ศ. ไม่ปรากฏ ถึง 2243 สมัยอยุธยา ตำแหน่งดูแลการเงินและการคลังของรัฐ รับผิดชอบการเก็บภาษีและการจัดการงบประมาณ ดูแลทรัพย์สินของราชสำนัก มีบทบาทสำคัญในสมัยกรุงศรีอยุธยาและรัตนโกสินทร์ หม่อมราโชทัย หรือหม่อมราชวงศ์กระต่าย อิศรางกูร มีอายุระหว่าง พ.ศ. 2363 ถึง 2410 สมัยรัตนโกสินทร์ หม่อมราชวงศ์กระต่าย อิศรางกูร หรือหม่อมราโชทัย เป็นข้าราชการในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ มีตำแหน่งสำคัญในราชสำนัก เคยดำรงตำแหน่งออกญาโกษาธิบดี มีบทบาทสำคัญในการบริหารการคลังและการเงินของประเทศ เป็นบุคคลที่ได้รับความไว้วางใจจากพระมหากษัตริย์
สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาราชีสุริยวงศ์ ช่วง บุนนาค มีอายุระหว่าง พ.ศ. 2351 ถึง 2425 สมัยรัตนโกสินทร์ ดำรงตำแหน่งสำคัญ ดำรงตำแหน่ง สมเด็จพระเจ้าพระยาบรมวงศ์มหาราชีสุริยวงศ์ ซึ่งเป็นตำแหน่งสูงสุดในพระราชสำนัก บทบาทในการปกครอง มีบทบาทสำคัญในการบริหารราชการแผ่นดินในสมัยรัตนโกสินทร์ การปฏิรูประบบราชการ ส่งเสริมการปรับปรุงระบบการปกครองและการบริหารงานราชการให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจ ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมเศรษฐกิจและการค้าของประเทศ การศึกษาและการพัฒนาวิชาการ สนับสนุนการศึกษาและพัฒนาวิชาการนั้นให้ทันสมัย สายสัมพันธ์กับราชสำนัก เป็นบุคคลที่ได้รับความไว้วางใจจากพระมหากษัตริย์ในการดำเนินงานต่างๆ
ลาลูแบร์ มีอายุระหว่าง พ.ศ. 2185 ถึง พ.ศ. 2272 สมัยอยุธยา เขียนหนังสือ Description of the Kingdom of Siam คำบรรยายเกี่ยวกับราชอาณาจักรสยาม ซึ่งบรรยายเกี่ยวกับสังคมและวัฒนธรรมของไทยในสมัยกรุงศรีอยุธยา บันทึกข้อมูลเกี่ยวกับระบบการปกครอง บรรยายถึงระบบการปกครองและการเมืองในสยาม บันทึกวิถีชีวิตและขนบธรรมเนียมของคนไทย รวมถึงการดำเนินชีวิต ศาสนา และการทำเกษตรกรรม รายงานเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างสยามและฝรั่งเศส ช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างฝรั่งเศสและสยามในสมัยนั้น การศึกษาภาษาสยาม ลาลูแบร์ยังศึกษาและบันทึกภาษาไทยบางส่วนเพื่อให้ชาวตะวันตกเข้าใจมากขึ้น
บาทหลวง ปาเลอกัว มีอายุระหว่าง พ.ศ. 2348 ถึง 2405 สมัยรัตนโกสินทร์ เป็นบาทหลวงฝรั่งเศสที่มาถึงสยามในศตวรรษที่ 17 เผยแพร่ศาสนาคริสต์ในสยาม บันทึกข้อมูลเกี่ยวกับสังคมและวัฒนธรรมไทย จดบันทึกประเพณีและวิถีชีวิตของคนไทยในสมัยกรุงศรีอยุธยา มีความสัมพันธ์กับราชสำนักไทยในบางช่วงเวลา
หมอปลัดเล ดร.แดนบริดจ์ ปลัดเล มีอายุระหว่าง พ.ศ. 2347 ถึง 2416 สมัยรัตนโกสินทร์ หมอปลัดเล เป็นแพทย์ชาวต่างชาติในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ทำหน้าที่แพทย์ประจำราชสำนัก รักษาพระมหากษัตริย์และข้าราชการสูง มีบทบาทในการพัฒนาการแพทย์ในสมัยนั้น
พระยารักตานุประดิษฐ์มหิศรภักดี หรือ คอซึมบี ณ ระนอง มีอายุระหว่าง พ.ศ. 2400 ถึง 2456 สมัยรัตนโกสินทร์ พัฒนาและปรับปรุงการปกครอง เสริมสร้างประสิทธิภาพระบบราชการ จัดการการเงินและงบประมาณของประเทศ สนับสนุนการศึกษาและวิชาการ ได้รับการไว้วางใจจากพระมหากษัตริย์ พระยากัลยาณไมตรี หรือ ดร.ฟรานซิส บีแซ มีอายุระหว่าง พ.ศ. 2428 ถึง พ.ศ. 2515 สมัยรัตนโกสินทร์ ปรับปรุงระบบการปกครองและการบริหารราชการ มีส่วนในการพัฒนาระบบการศึกษา ส่งเสริมการพัฒนาด้านเศรษฐกิจ ช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางการทูต ได้รับความไว้วางใจจากพระมหากษัตริย์ในการดำเนินงานต่างๆ
ศาสตราจารย์ ศิลป์ พีระศรี มีอายุระหว่าง พ.ศ. 2435 ถึง 2505 สมัยรัตนโกสินทร์ ปั้นพระบรมรูปทรงม้า สร้างพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ก่อตั้งคณะจิตรกรรมและประติมากรรมที่มหาวิทยาลัยศิลปากร สอนศิลปะและพัฒนาศิลปะสมัยใหม่ในประเทศไทย ออกแบบและสร้างประติมากรรมสำคัญหลายชิ้นในประเทศไทย